คราวนี้มาดูตัวอย่างการอินทิเกรตแบบจำกัดเขตนะคะ จากข้อ 1 จงหานะคะอินทิเกรต x กำลังสอง dx นะคะ ตั้งแต่ 0 ถึง 1 นะคะ อันดับแรกเราก็มาอินทิเกรต x กำลังสองก่อน ครูอินทิเกรต x กำลังสอง dx เมื่อกำหนดขอบเขตตั้งแต่ 0 ถึง 1 นะคะ ครูอินทิเกรต x กำลังสองครูจะได้เป็น x กำลัง 3 ส่วน 3 ถูกไหมลูก แล้วก็จำกัดเขตที่ 0 ถึง 1 คราวนี้พอแทนค่าลงไป ครูก็จะได้เป็น 1 กำลัง 3 ส่วน 3 แล้วก็ลบด้วย 0 กำลัง 3 ส่วน 3 ข้อนี้เลยมีค่าเท่ากับเศษ 1 ส่วน 3 นะคะ คราวนี้ดูตัวอย่างข้อ 2 อินทิเกรต 4 ลบ x กำลัง 2 ตั้งแต่ 0 ถึง 2 นะคะ ครูอินทิเกรต 4 ครูจะได้เป็น 4x อินทิเกรตลบ x กำลัง 2 จะได้เป็นลบ x กำลัง 3 ส่วน 3 แล้วทั้งหมดครูจำกัดเขตอยู่ที่ 0 ถึง 2 นะคะ เพราะฉะนั้นแทนค่าเข้าไปก็จะกลายเป็น 4 คูณ 2 ลบด้วย 2 ยกกำลัง 3 ส่วน 3 ลบด้วย 4 คูณด้วย 0 นะคะ แล้วก็ลบกับ 0 กำลัง 3 ส่วน 3 แบบนี้ ตัวหลังคูณกันจะกลายเป็น 0 เนาะ ครูไม่ลบ อันนี้ก็จะกลายเป็น 4 คูณ 2 ได้ 8 ลบ 2 ยกกำลัง 3 เป็น 8 ส่วน 3 กลายเป็น 8 3 24 ลบ 8 ทั้งหมดส่วนด้วย 3 24 ลบ 8 ครูเหลือ 16 ข้อนี้ครูเลยกลายเป็นเศษ 16 ส่วน 3 นั่นเอง ต่อมาดูตัวอย่างที่ 3 อินทิเกรต 1 ส่วน x ยกกำลัง 3 dx ตั้งแต่ลบ 2 จนถึง 1 นะคะ ครูเปลี่ยนจากอินทิเกรต 1 ส่วน 3 เป็นอินทิเกรต x ยกกำลังลบ 3 dx ตั้งแต่ลบ 2 ถึงลบ 1 อินทิเกรต x ยกกำลังลบ 3 ครูจะกลายเป็น x ยกกำลังลบ 3 บวก 1 ก็เลยกลายเป็น x ยกกำลังลบ 2 ส่วนลบ 2 นะคะ ตั้งแต่ลบ 2 ถึงลบ 1 คราวนี้ครูเอาตัวส่วน ครูเอา x ยกกำลังลบ2เนี่ยทำให้เลขยกกำลังเป็นบวก ครูก็เลยกลายเป็น 1 ส่วนลบ 2x ยกกำลัง2 x ของครูตั้งแต่ลบ2ถึงลบ1แทนค่าเข้าไปกลายเป็น 1 ส่วนลบ2คูณด้วยลบ1ยกกำลัง2แล้วลบกับ 1 ส่วนลบ2คูณด้วยลบ2ยกกำลัง2นะคะ กลายเป็นลบ1ยกกำลัง2ได้1เพราะฉะนั้น1คูณลบ2ได้1ส่วนลบ2เหมือนเดิมแล้วลบกับตรงนี้ข้างในของครูลบ2ยกกำลัง2ก้อนนี้ครูกลายเป็น4 4คูณลบ2ได้ลบ8เพราะฉะนั้นลบคูณลบกลายเป็นบวก1ส่วน8ตัวนี้ทำให้ตัวส่วนเท่ากันถูกไหมลูกถึงจะคูณกันได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ครูคูณด้วย4ส่วน4ถูกไหมคะก้อนนี้ครูคูณด้วย4ส่วน4เข้าไปครูก็จะกลายเป็นลบ4ส่วน8แล้วก็บวกด้วย1ส่วน8เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะเหลือที่ลบ3ส่วน8